ครับวันนี้ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ได้มีการประชุมร่วมกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูเรื่องคดี ผิดกฎหมายออนไลน์ทั้งหมดนะครับ เพื่อการดำเนินการปิดกั้นเว็บไซต์ผิดกฎหมายต่างๆ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง ตำรวจกับ กระทรวงดิจิทัลนะครับ ซึ่งความผิดตามพรบคอมเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ สิบ กลุ่มที่เราได้แบ่งไว้นะครับ ก็ติดตามว่าในที่ผ่านมาเราก็ได้มีการปิดกั้นไปจำนวนมากนะฮะ โดยเฉพาะเมื่อ กระทรวงเนี่ยได้รวบรวมรวบรวมพยานหลักฐานส่งไปขอคำสั่งศาลในการปิดกั้นนะครับ เมื่อศาลมีคำสั่งให้ปิดกั้นเนี่ยเราก็จะส่งไปให้แพลตฟอร์มต่างๆดำเนินการต่อไปในการปิดกั้น ซึ่งที่ผ่านมา YouTube เนี่ยก็ปิดให้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ TikTok ปิดให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Facebook ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Twitter นี่ก็ ยังไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่ปิดกั้นให้เราเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากมีคำสั่งศาลนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น ภาระที่ทางกระทรวง ดิจิทัลแล้วก็ทางแพลตฟอร์มต่างคงต้องหารือกันต่อไป เพื่อ ให้กระบวนการปิดกั้นหรือ take down เว็บไซต์ผิดกฎหมาย หรือคอนเทนต์ที่ผิดกฎหมายเนี่ยให้เอาลงให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อ บ้านเมืองสงบสุขแล้วก็ลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับ